โชคดี
ร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์
สำหรับทีมนี้ก็เป็นทีมศิษย์วัด
เพื่อให้พี่น้อง
บางหญ้าแพรก
ญาติโยมที่กำลังเดินทางมาก็
ได้ รับ
เอ้ยขออภัยครับ
ข้อมูลดีๆ
ไปกราบนมัสการหลวงพ่อศิริราชก่อน
เทศบาลบางหญ้าแพรกครับจากจังหวัดสมุทรสาครครับ
ไปบูชาธูปเทียนดอกไม้
ในงานเทศกาล
ที่กองในการ
ปิดทองประจำปี สองพันห้าร้อย
ก่อนกลับบ้าน
ทีมเทศบาลบางหญ้า
อย่าง
อ้าวพี่หาไม่รับ
แพรกครับ
มาต่อแบงค์ต่อบุญสักคนละใบ
รับแต่ฉีดที่น้องโอมด้วยหลานโอมด้วยเอ้ยสิบห้าคนนะ
จะเป็นแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่ ตาม
ประจำปี
ศรัทธาโยมนะ
แล้วก็จากที่ผ่านไปครับทีมที่สามในค่ำคืน
เราไม่ได้บังคับกันนะโยม
ได้รับความ
นี้
เออแล้วแต่
ก็ วัด
ศรัทธา
แล้วแต่จะศรัทธาโยม
เทศบาลบางยะแพรก
น้อง
ขอบคุณนะครับว่าหลานโอมหลาน
แล้วแต่ศรัทธา
ร่วมปิดทองกัน
โอม
สำหรับ
พิทยาพร
อยู่เรื่อย
เทศบาลบางหญ้าแพรกวันนี้ก็มาเตะ
เจริญนักกีฬาทีมชาติสังกัด
โดย
กัน
พาณิชย์หก
เฉพาะ
หกท่านนะครับ
อย่างยิ่งแล้วเรื่องของผ้าป่าลอยฟ้า
เออ เออ บวกบวกบวกเดี๋ยวครับ
จากจังหวัดสมุทรสาคร
ก็บวกตัวจริงไปเยี่ยวอะไร
เทศบาลบางหญ้าแพรก
จากพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ตั้งนานไม่เยี่ยวผมง่าย
เดี๋ยวก็มาชมกันครับว่าจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ครับ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองลงเยี่ยวแตกเลยครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
ตอนนี้ทีมที่ทำคะแนนนำอยู่คือ
คนสามลงเยี่ยวแตกเลย
แล้วแหละว่า
ศิษย์วัดอินทารามครับ
เชื่อไหมหมายเลขสองอ่ะ
มางานประจำปี
เก้าห้าแปด
เออ
แล้วก็จะต้อง
อ่า
เป็นเจ้าภาพผ้าป่าลอยฟ้า
แล้วแต่ศรัทธาโยมนะเออ
วันนี้ทีมนี้รับมาหมายเลขหนึ่งนักกีฬาทีม
ที่ทางวัดจัด
ศรัทธ
ชาติ
มงค
า
ครับเหรียญ
ลเป็นของ
ก่อนกลับบ้านหรือว่าจะไปชมมหรสพ
ทองซีเกม ประเภทตะกร้อซินลงครับ
เออ มาต่อแบงค์ต่อบุญสักคนละ
หมายเลขสองนี่โค้ช
หมายเลข
ใบ
ทีมชาติ
หนึ่งนี่
เออ
ครับ
ก็นักกีฬา
จะแบงค์เล็กแบงค์
ตะกร้อ
ทีมชาตินะครับ
แล้วก็ทีมชาติ
ใหญ่ อ่า
ตอนนี้ก็สังกัด
ตามศรัทธาโยม
ตะกร้อซินลงด้วย
สโมสรราช
นะ
ไหน
นาวี
เออหนึ่งร้อยบาท
อ่าผ้าตะกร้อขึ้นนั่งกันได้
หมายเลขสอง
อาโยม
ผมก็
นี่ก็
พี่มา
ไม่มีหัวล้าน
สังกัด
หนึ่งร้อย
ชมกันนี่หว่า
สโมสรกองทัพบกนะครับ
สาธุ
อะไรจ๊ะ
อ่ะ
มงคล
มารับหลวงพ่อโสธรไป
รอบที่สามเหรอ
หลวงพ่อพุทธ
หนึ่งองค์โยม
รอบที่สาม
โสธร
เออ
เครื่อง
พุทธรูป
เกิดวันไหนจ๊ะ
ชงกาแฟ อ่าใบละยี่สิบเดินเลยแทน
อ่าเกิดวันเสาร์ อ่าสาธุ
คู่บ้านคู่เมืองประจำ
อ่าโชคดีโยมโชคดีจ้า
หนึ่งสองอ่า
เป็นหนึ่งในห้าหลวงพ่อพี่น้องที่ลอยน้ำมา
อ่า อ่า ทีมงานสูงอายุ
มีปาฏิหาริย์
ไม่ใช่แค่ตะกร้อนะครับกรรมการ
หลายคนที่ปรากฏ การที่ได้ไปบูชาก็เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่ง
เออ เอาละเวลาหวังอีกหนึ่งนาที
แล้วใครเป็นเจ้าภาพ
รอบต่อไปนะครับเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับเครื่องชง
อ่า
ทางวัด
กาแฟใบละยี่สิบ
เดี๋ยวปิดท้ายรายการแล้วมา
เป็นหลวงพ่อ
ใบละยี่สิบบาท
พาณิชการ ธนบุรีมาแล้วนำทีมโดยนะครับว่า
เพื่อความเป็นมงคลกับตัวท่านเองและครอบครัว
เออบุญ
ดังนั้นมีโอกาส
เดี๋ยวจบ
ยฤทธิ์สุขลอย
แล้ว
จากทีมเทศบาลบางหญ้าแพรกก็พบกับ
นะครับ อาจารย์ของเราเองครับเรื่องตก
แต่
ทีม
ปลานี่
ศรัทธาโยมนะ
วิทยาลัยพาณิชการ
สุดยอด
มงคล
ธนบุรี
ถ้าหนึ่ง
เอา
นะครับ
ร้อยบาทหลวงตะก้อนหลวงพ่อโสธรจ้า
แล้ว กำนันเขียวสีนวลแม่
พอเลยด้วย
เออ
นี่
เป็นหลวงพ่อสิ่ง
เออ
คนกับพวกเราก็เรียนเชิญ
ศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดฉะเชิงเทรา
เอาละนักกีฬาเตรียม
เออ
จะได้มีโอกาสที่เป็นเจ้าภาพ
ตัวจ้ะ
เพื่อเรารัตนาที่วัดศาลา
นักกีฬาเตรียมตัวครับ
ฟ้า
แดงงานประจำปี
หกแปดสี่อันดับสองขณะนี้
เพื่อให้ญาติโยม
ฟ้า
นะครับ
อาจได้เก็บไว้บูชา
เริ่มทำการแข่งขัน
เริ่มทำการแข่งขัน
หมดเวลา
สี่สิบ
ถ้าเดิน
อ่
นาทีเป็น
ทางไปถึง
า
ของ
ตอนใด
ไหลยกมา
จะไปขับรถ
เทศบาลบางหญ้า
หก
ขับเรือ
แพรกครับ
อ่าใครจะ
ก็ล่องใต้
ดูซิว่าจะ
เปิด
เออ
จะคอใคร
ทำคะแนนได้เท่า
ท่านจะได้
จะเปิดตัว
ไหร่ครับ
คุ้มครองท่าน
ว่า
นะ
ก็เน้นย้ำ
อ่าเอาละจ้าไหลแล้วก็สิบสองคะแนน
เออ ท่านได้คุ้มครองญาติโยม
ของหลวงพ่อพระรัชยาภรณ์พ่อประจุอารมณ์
หมายเลขอะไรจ้า หมายเลขห้าหมายเลขห้า
ในวันอาทิตย์นี้
เออ เอาฮึบ
เวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงที่สิบเก้าเป็นต้นไป
อ่ามือแตะตกได้นะนักกีฬา มือแตะตกได้
ขอบคุณพี่เล็กสุรพลเป็นอาจารย์
เอาละเรียบร้อยโดนจบนานๆจะออกมาเตะที
อ่าหลานชายมาทำบุญหนึ่งร้อย อ่ะเดี๋ยวมารับ
ไฟบังคับเนี่ยเออ
รับพ่อโสธรไปลูกอ่ะเกิดวันไหนลูกบอกเขาเลยจ้า
เอา
สำหรับตะกร้อวัดศาลาแดงไม่มีตบ
นี่คู่นี้ครับว่า
คุณทีมงานอาสา
นะครับ
อ่
จราจร
ไม่มีแล็กเก้
านักกีฬาทีมชาติทั้งสองคน
อปพร เขตทวีวัฒนาพร้อมด้วยอาสาจราจรสอนอศาลาแดง
อ่าตอนนี้หมายเลขสองก็เป็นโค้ชแล้ว
เอาวันอาทิตย์ นี้โชคดี
ฮึบ
แต้มเก่าแปร
โชคดี
เออ
สามครับ
ว่าไม่ได้โค้ชอย่างเดียว
วันอาทิตย์ที่สิบแปด
โค้งหลังสิบห้าโค้งหลัง
ครับเตอ
คณะศิษยานุศิษย์หลวง
บวกยี่สิบ
แต่เป่านกหวีดก็เก่งนี่นะ
พ่อ
ศอกสิบคะแนน
ศิษยานุศิษย์วัดสารแดง
ร้อยห้าสิบ
ได้มีความ
เอา
เออ
เคารพ
มาต่อบุญต่อแบงก์ก่อนโยมนะ
โดนโดนอาทิตย์ตัดไปสามร้อยกว่า
เออ
ศรัทธา
จะมากจะน้อยได้
จะคิดอะไรไม่ได้
มาร่วมกันแสดง
บุญกันโยม
เอา
ความกตัญญู
ก่อนกลับบ้าน
เรื่อยๆนี่เออ
กตเวทิตา
หรือว่าจะชมมโหรสพ
หัวหน้าทีมบางเจ้าแพรก
ผู้พันวิทยา
เออภายใน
อ่า
ภรณ์
วัด
เอาเลยเว้ยไหลสิบสองคะแนนจากหมายเลขหนึ่งโกศลบัวรอง
ศาลาแดงเราก็ มาต่อบุญต่อแบงก์ก่อนโยม
พร้อมด้วยคณะ
เออ
อ่าไปแล้วเริ่มเครื่องเดินละ
สงฆ์ศิษยานุศิษย์
ไหลหมายเลข
ขอ
เครื่องเดิน
หนึ่งสิบสอง
โชคดีกันทุก
เครื่องละ
คะแนนจากโกศล
คนโยมนะ
ความ
บัว
ให้โชค
แน่
ละออง
ดีกันทุกคนเลยจ้า
มาเลยจ้าโน่นนะครับสิงลายสมุทรสาคร
นักกีฬาทีมสโมสรราชนาวี
เอาเลยเว้ยฮึบ
ที่ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึงสิบเก้า
ไหล นิดเดียว อ่
จะมากจะ
นาฬิกา
า
น้อยบุญกุศล
มา
จะเริ่มต้นด้วยการ
ได้กันทุกคน
เอาละคู่นี้ก็ไม่รู้
บวงสรวง
และแต่กำลังศรัทธ
เท่าไหร่ครับผู้
จากนั้น
า
ชมสังเกตให้ดีคนอื่นช่วยนิดหน่อยแม่แต่พ่อไปเยอะเลย
จะบวงสรวง ครูบาอาจารย์ เทราทั้งหลายผู้ปกปักรักษาวัด
ว่าดูตามส่งแล้วแจ๋วจ้า
อดีตเจ้าวาดมาตั้งแต่อดีตจะเป็น
นี่ นะ เก้าห้าแปดไม่ต้องพูดถึงตอนนี้หกแปดสี่ก่อน
อาหนูหนูน้องๆเออ
อาจารย์ผู้เป็น
ไปทีละ step
ถ้าบุญ
ประธาน
ไปทีละ step
น้อยๆเก่งลูกนะ
เดี๋ยวก็ขาข้อเขาบอกเลื้อยมาแดก
ให้โตไปเป็นเจ้าคนในคนลูก
ในวัด
เออ อย่าจนยิ่งกว่า
เลื้อยมากินได้
คณะสงฆ์ก็จะ
ใคร
นี่
เป็นการบวงสรวงบูชาองค์เทพก่อนเวลา
โดนเอา
ถ้ารับราชการ
เอาละ
ต้องช่วยกันครับต้องช่วย
ก็ขอให้
ราชวี
กันเตะหกท่านต้องช่วยกัน
ถามนาศักดิ์สูงส่งลูก
อ่ายังชมอยู่ครับว่าเพิ่งเริ่มเพิ่ง
เออ
คณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบสองรูป
เริ่ม เอาละ ผมบอกเลยทีมนี้ต้อง
ซึ่งเป็นพระสังฆาธิการ
ต้องมีเลขเจ็ดอ่า
เจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด
เจ็ดร้อยนี่มีโอกาสสูงเลยท่านผู้ชม
ท่านก็จะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์
อ่า คะแนนเก่าๆนี่แหละคะแนนสามคะแนนนี่แหละเอออนุรักษ์กีฬาไทย
เพื่อความเป็นสิริมงคลของพิธีกรรมในการหล่อหลวงพ่อ
เอายุทธจะพูดอะไรก็พูดเลยฮะ
อาเชิญจ้า
มนต์จำนวนสิบสองรูป
มึงก็กับผมน้อยมึงพูดชิบหายเลย
หรือจะกราบสำนักการหลวงพ่อจะได้
เออ
การเท
ก่อน
เดี๋ยวก็นั่งคู่กันเลย
ทอง
ลายจ้าเออ
เอาก่อนกลับบ้าน
ซึ่งในเวลาประมาณ
เอามาติดแบงค์
นะครับ
สิบหก
คนละใบ
มีโต๊ะกรรมการนี่นะครับสองคนนะครับ
นาฬิกา
จะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แล้วแต่กำลังศรัทธา
ไม่ใช่แข่งหัวล้านชนกันนะอย่าเข้าใจผิดนะครับต้องสองไม่อย่า
ถ้าติดหนึ่ง
เวลาห้านาฬิกา
นั่งคู่กันเลย
ร้อย
เฮ้ยเออ
แล้วก็จะมอบหลวงพ่อโสธร
เมื่อคณะเททอง
เออประจำวันเก
เอาละช่วยกันหน่อยครับบัตร
ิด
องค์ประธานพิธีคือหลวงพ่อ
บัตรอย่าลืมบัตรนะครับเครื่องชงกาแฟ
มอบให้แก่ญาติโยม
ครับยี่สิบ
บิลลี่นะบิล
เอาไว้
บาท
ลี่
บูชาติดเนื้อ
เจ้าคณะ
ยี่สิบบาท
ติดตัว
ว่าโต๊ะโอ้โห
ยาม จะเดินทาง
ขามันออกแล้วบิลลี่มัน
รักษาการเจ้าคณะ
ไปทางไกล
ไม่เดินแล้วเนี่ย
อ่าบิลลี่จ๋าเดินหน่อยนะจ๊ะ
เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ
หลวงพ่อจะได้ ปัดเป่าเออ
ไหลหมายเลขเจ็ดแล้วเป็นสองคะแนนไปเรื่อยๆจ้าเออไปเรื่อยๆเอา
หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมวรีนะครับเป็นประธานใน
อ่าขอโชค
เลย
พิธีเททอง
ดีนะจ๊ะเออ
ฮึบ มา คู่นี้สมศักดิ์ศรีครับนี่ทีมนี้ไม่ต้องห่วง
และหล่อ หลวงพ่อ อาทโรในวันนั้น
เออเดี๋ยวดู ช่วงนี้เริ่มต้นน้ำไปเรื่อยๆก่อน
ก็จะมีคณะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบสองรูป
อ่า เอาละเรียบ
สวดเจริญชัยมงคล
ขอโชคดีจ้าสาธุ
ร้อย ตามมา
พร้อมด้วยคณะ
โชคดีจ้า
ฮึบ
สงฆ์นั่งปรกอีกสี่รูป
ไหลสิบสองคะแนนอีกแล้วหมายเลขเจ็ดครับเออ
ซึ่งมีหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามพ่อเจ้าคณะจังหวัด
เอา ว่ามีเครื่อง สัญญาณกันขโมยก็ด้วยตามอะไรจ้าบัตรนะครับบัตรหนึ่งร้อยบาทนี่เราจับฉลากวันที่
ท่านเมตตา มาเป็น หลวงพ่ พ่อพระนั่งปรก
สิบแปดสิบแปดนะครับบัตรหนึ่งร้อยบาท
ในพิธีเททอง พร้อมด้วยพระอาจารย์อุ้มสุมังคโร
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหนึ่งคันแล้วก็มีอีกรางวัลอีกเยอะแยะเลย
ศิษย์หลวงปู่หลิวปัญญโกวัดไร่จันทอง
ครับ น่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรเยอะแยะเลยร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ตอนนี้ท่านจำพรรษาอยู่หนองกวด
อาเชิญจ้
เป็นศิษย์มือขวาหลวงปู่ห
เออ
า
ลิว
หน้าเท้า
เออ อายาโยม
สาม
แล้วก็
ทั้งหลาย
คะแนนหมายเลข
มีพระอาจารย์
มาจาก
เจ็ด
ช่วงศิลวัฒโน
ชื่นเลยทีเดียว
เออไปก่อนไปก่อน
เออน่า
วัดพุท
เออ
ชื่นใจ
ธาวาสหรือวัดประดู่
เอาละค
น่าชื่น่ใจ
อยๆเก็บเบี้ยได้ถุนล้านด้วยกัน
แล้วก็จะเมตตา
อ่ะถ้าทำบุญ
เว้ย
เป็น
อ่าเดี๋ยวรุ่น
ทำมากทำน้อย
ที่
หนักๆรุ่น
อ่ะ
ได้นั่ง
ใหญ่ๆมาทีหลัง
ก็มากด้วยน้ำใจ
อธิษฐานจิต
มากด้วยบุญ
นี่
ในงานเททองหล่อรูปหล่อหลวง
กุศลเออ ถ้าหนึ่ง
ดูเนื้อ
พ่อ
ร้อย
ดูตัวแล้วเจ็ดน้อยนี่
เราก็จะมอบ
สาคร
อ่ามาแน่มา
หลวงพ่อโสธ ร
แน่
เพราะฉะนั้นด้วยความเป็น
อ่ะวันอาทิตย์
ผม
มงคล
จ้ะหนึ่งร้อยบาท
แบตเตอรี่ไม่ได้แล้วบอกแล้วก่อนอันดับ
ถ้าเราอยู่ในพิธี
อาเฉพาะหนึ่งร้อยบาทนะ
สอง
ก็ถือว่าเป็น
อ่า
เออ
มงคลกับตัวเรา
สิงครุสิงครุไม่อยู่อันดับสอง
อ่าวันอาทิตย์อ่า
ไม่ใช่แต่ว่าอยู่ในธง
มาเลย
อ่าจ้าเจริญพร
ราช
เรียบร้อย
โชคดีจ้
ธง
ฮึบ
า
มีธงราชวัตรมีต้นกล้วยต้นอ้อยอยู่ในพิธีอันเป็นมงคล
ถือกลับมาหน้าเท้าตั้งให้ดีโผล่หลังมาจ้าไป
ที่ได้กำหนดเป็นพิธีไว้
เรื่อยๆเอ ออย่าลืมบัตรนะ
ก็ถือว่าใครมาร่วมพิธีก็จะเป็น
เอาฮึบขึ้นมาพวกมือ
แต่ถ้าเรามีโอกาส
ไหลก็มาสิบห้าคะแนน
ที่จะได้นำ
ฮึบไหล
วัตถุ
อ่า
เช่น
หนึ่งร้อย
มา
ทองคำ
บาทมอบหลวงพ่อโสธร
เอ อ ฮึบทำวงจ้า
หน้า
อ่
ทองคำเงิน
อาเกิดวันจันทร์อ่าโชค
า
หรือ
เดี๋ยว
ดีจ้
ว่าโล
ก็จะ
า
หะต่างๆที่เป็นมงคล
มันมีช่วงรัวแล้วไม่ต้องห่วงครับพี่น้องแจ้งเตือนให้ทันก็แล้วกัน
โบราณเนี่ย เขาก็นำเอา
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
อะไรหลายอย่างนะตะบันหมากสมัยคนแก่นะเอาตะบันหมาก
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เอาหน่อยนะ หน้าเท้า สามคะแนนจ้าหมายเลขหนึ่ง
เอาทองเหลืองเอาขันทองเหลือง
ให้โชคดีจ้า
กด
เอา
อา
จดตัว
ถ่านทองเหลือง
สาธ
ออกอ่า
มารูปหล่อพระ
ุ อ่าเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
เอาฮึบ ไหล
บ้าน
หรือจะแวะ
สิบสองคะแนนไม่เข้า
เราหรือว่าวัดไหนมีการหล่อ
มหรสพก่อนนะ
เอาเลย
อายุ
พระ
จ้าพงพัน
เพิ่งกลับนะ สมมติ
มานี่
มีถ่านทองเหลืองมี
ดนตรี
สิ่ง
ขันทอง
หรือว่าชม
ร้ายทบ
เหลือง
ภาพยนตร์
ฮึบ
มีทองคำมีบ้องหูมีต่างหูมีแหวนมี
นี่สิ่งร้ายราชนาวีฮึ บเรียบร้อยแตง
สร้อย
งานของเราเหลืออีกห้าคืน
กิ้ว
ก็เกิดความศรัทธานิยมนำมา
ช่วงนี้จอมมา
คืน
หล่อ
เอ
นี้คืนที่สองของ
พระ
อ
งาน
รูป
สิบ
ประจำปี
หล่อ
สิบสองคะแนน
วัดศาลาแดง
หมายเลขสาม
ให้หลวงพ่อวัตถุเหล่านั้น
หนึ่งปีเรามี
หมายเลขสาม
ก็จะ
หนึ่งหนโยม
อยู่ถาวร
เออฮึบ
นะจากที่เราหยุดไป
จะดูพระ
อ่าตั้งมา
อาสักสองปี
ฝากไว้
ไหล
ปีหกสี่
ใน
จ้า
ปีหกห้า
เออ
เออ
เช่นเดียวกัน
เอา
เราเพิ่งมา
นะครับ
เว้ยไหล
เริ่มกันเมื่อ
บ้าเขาให้สองคะแนนหมายเลขสอง
เออ
ถ้าอยากจะฝากวัตถุ
วงพันกระจก
เมื่อปีที่แล้ว
ถ้าอยากจะ
ซุปเปอร์คิงซุปเปอร์คิง
นะ อ่าเมื่อโควิดซา
สิ่งมงคลที่มีอยู่ที่บ้าน
นะ
เอาละห้านาทีผ่านเก้าสิบคะแนน
เช่นขัน
เชิญ
มา
อ่า
เลยโย มเชิญจ้า
ไหลสิบสองคะแนนหมายเลข
หรือว่า
ห้าร้อยทำได้โยม
สองแล้ว อ่านาที
ห้าร้อยทำได้
คะแนนผลงานนี้หนึ่งร้อยคะแนน
ละสองลูก สี่สิบ
สร้อย
เวลาผ่านไปห้านาทีนาที
นาทีก็แปดร้อยเอา ฮึบ
สำหรับทีมเทศบาล
เอ อตั้งมา
หลวงพ่อ
บางหญ้าแพรก
เอาเลย
มีขนาดเท่าองค์จริง
หน้าเท้าประคองไว้ ไหลเรียบร้อย
แล้วแต่กำลังศรัทธา
หือ
ที่ศาลาบูรพาจารย์
ไหลเรียบ มา บนหน้าเข้าเอาหัวหน้าเอา
ปีนี้
อ่าเมื่อสร้าง
หน่อยครับ
หรือปีที่ผ่าน
บุญแล
สนั่น
้ว
มามีหลวงพ่อ
เสือสีนวลสิบห้าคะแนนหมายเลขหกแจ๋วจริงๆ
โยมจะเสี่ยงโชค เออ ก็มีลอตเตอรี่
เรามีหลวง
ว่า
เออ
พ่อแช่มวัดท่า
ให้โยมได้เสี่ยง
เออ
สอง
โชค
ฮะ
เจ็ด
นะ
เรามีหลวงพ่อโหนตั้งประดิษฐานอยู่แล้วสามองค์
สนั่นลั่นทุ่งเลยเหรอ ใช่เหรออาจารย์หนุ่มคนนี้เหรอ นี่เลยเหรออ่า
เมื่อเราได้หล่อหลวงพ่ พระพิพัฒน์วิทยาภรณ์แล
ว่าแน่นอ้นจริงๆว่าเออ
ว ก็จะตั้ง
เชิญจ้าหนูๆ
มีฉายาเขา
อัฐ หลวงพ่อ
น้อง
ด้วยว่าหน้าลั่นทุ่งเออ
พระพิพัฒน์วิทยาภ รณ์
ๆสร้างบุญได้ลูก
เอาโดด
เอาไว้ที่
ขอให้เก่งๆลูก
เรียบร้อย
ศาลาประดิษฐาน
นะ
เออ
ใหญ่โตเป็นเจ้าคน
สุรอาราม
เออ
นาย
นี้
ไป
คนใหญ่โตยิ่งกว่าใครลูกเออขอ
เพื่อให้คณะ
อ้าว
ให้โชค
ศิษยานุศิษย์
หน้า
ดี
ได้มีโอกาสกราบ
เท้าสามคะแนนหมายเลขหนึ่ง
ให้คณะศิษยานุศิษย์ได้มีโอกาสไหว้
เออ หน้าเท้าเอา ถือ
ให้คณะศิษยานุศิษย์ได้มาขอพร
โบราณเขาบอกว่ารักดีหางตัวรักชั่วหางเสา
อ่าวันนี้ครับ
ฉันไม่เอาทั้งเสา
เพราะว่า
สำหรับ
ทั้งตัว
หลวงพ่อ
พรุ่งนี้
ดีชั่ว
มีความ
ก็สี่ทีม
ของ
หลวง
นะครับ
เบา
พ่อตัวเป็น
เฮ้
หน้าเท้า
ๆปีนี้
โบราณเขาบอกไว้ว่าอย่างนั้น
หมายเลขหก
ท่านไม่อยู่
เออ
พรุ่งนี้สี่ทีมนะครับว่าสุวัสดิ์ก่อสร้างต้มยำในหนวดก๋วยเตี๋ยวในหนวด
แล้ว ท่านมรณภาพแล้ว เหลือไว้แต่คุณงามความดีความทรงจำที่พวกเราเคยเห็นเคยพบเคยสัมผัสได้
ไทยพลิง อ่า ว่าสิ่งไรทางนั้นตะกร้อจะเข้มขึ้นตลอดทุกวันครับเออ
เมื่อท่านมรณภาพไป ไม่สามารถที่จะพูดจะคุยจะสัมผัสได้
พรุ่งนี้ก็ตะกร้อแจ๋วๆมามากันตั้งหัวค่ำเริ่ม
อาเชิญจ้
ก็อาศัย
ประมาณ
า
การสักการะ
สิบเก้านาฬิกาตรง
การ
วันนี้
ไป
กราบ
มี
สักการะหลวงพ่อ
การ
อุปสรรค
เชิญราช
ไหว้
นิดหน่อยครับเออเริ่ม
นะโยมนะเออ
หรือการทำคุณงามความดีก็
ช้านิดนึง ไหลไม่ถึงว่า
ก่อนญาติโยม
เป็นการ
ไหลเรียบร้อยจ้า
จะกลับบ้าน อายังไม่ได้ต่อแบงค์ต่อบุญ
หน้าเท้าไหลเรียบ
เหมือนขณะที่หลวงพ่อ
เออ ตามป่าลอยฟ้
ร้อย
ยังมีชีวิตอยู่
า
เออ
เออ ของวัดศาลาแดงก็เชิญนะจ๊ะ
และรูปเหมือนรูปนี้
เอา
เออ
ที่ได้หล่อจาก
แล้วแต่กำลัง
น้ำเงินแจ็
องค์จาก
ศรัทธา
คกี้ถือ
กรอบจากนาคจากวัตถุอันเป็นมงคลของท่านทั้งหลายแล้ว
นะ อ่า
ก็มีโครงการว่า
บัตรจะเดินหน่อยจะบัตรมีคนเขาถามหาอยู่
เมื่อขณะที่พระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อนั้น
เออบัตรอยู่ไหนกำลังเดินอยู่บิลลี่แอนด์ชิปอ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เหลือจากการพระราชทานเพลิงหรือว่าเผาไปแล้วนั้นเนี่ย
เอา บิลลี่แอนด์ชิป อ่า
ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลย
เลยหน่อยบางยะแพรก
ไม่ว่าจะเป็นอัฐิหลวงพ่อ
เอ อมาไกลมาไกลโน่นครับมหาชัยโน่นครับสมุทรสาคร
เถ้าหลวงพ่ออังคารหลวงพ่อ เก็บเอาไว้หมด
เออเอา
ไม่ได้เอาไปลอยไม่ได้เอาไปฝังไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหน
ว่า อัมพวาอะไรโน่นทางโน้นอะไรไม่ถึง
ตอนนี้อยู่ในกุฏิหลวงพ่อทั้งหมด
มามา โดดมาหมดมือเดี๋ยวเธอไม่
แม้แต่ เศษเศษก็ไม่ทิ้ง
รอดแล้วนะ นี่ว่าหมายเลขหนึ่งเอานักกีฬา
เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์
ทีมชาติสังกัดราชนาวีไทย
เพื่อรำลึกนึกถึงหลวงพ่อก็จะเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์ทั้งหมด
เออแชมป์แล้วก็ไทยแลนด์ลีกเงินล้านด้วยหมายเลขหนึ่ง
อัฐิที่เป็นชิ้นเป็น ที่เก็บได้ก็จะเก็บไว้ในในโกศ
เอาละศีรษะเรียบร้อย เออ
เก็บไว้ในโกศ
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ส่วนไหนที่เป็นเถ้าอังคารก็เก็บไว้ในพระอบเก็บไว้ในกล่องพลาสติก
เรื่อย เออ มาชนกันว่าแล้วก็แปดนาทีถือ
ดังนั้นเมื่อหล่อรูปหล่อหลวงพ่อแล้วก็มีโครงการ
เอากองกลับบ้านนะ
มาแล้วจ้าที่สองคะแนนหมายเลข
เออ
จะได้นำเถ้า
สาม
ไปนมัสการหลวงพ่อแล
อังคารนี้มาบรรจุ
้
อ่าลูก
ว
อยู่ในองค์หลวงพ่อที่
ไหลลูกไหล
อ่า
เราหล่อ
ยังไม่ได้ต่อแบงค์ต่อ
เอาเลย
เปรียบ
อ่
บุญ
เสมือนว่าเราได้
า
อ่า
กราบรูปหล่อหลวง
ฮึ
ก็
พ่อ
เรียบ
เชิญได้
เรานั้นจะ
ร้อยเหลือง
นะ
บรรจุเถ้าอังคาร
แจ็คกี้
เราจะกลับ
คือเศษ
อ่าตั้งไว้ก่อน
บ้านหรือไปชม
ที่
เอา
มหรสพ
ได้รับที่
ฮึข้างหลังมา
เออ
พระราชทานเพลิงแล้วเนี่ย
แล้ว ไหลไป
แล้ว
เอา
สอง
แต่กำลัง
ด้วย
คะแนนนิดเดียวแต่
ศรัทธานะ เออ
นอกจากได้กราบองค์หลวงพ่อก็ยังได้
เบอร์
หนึ่ง
ฮึ
กราบ
ร้อยบาทหลวง
มาหยด
สรีระ
พ่อหลวงพ่อโสธร
มือ ของหลังประคอง
ท่านได้รับพระราชทาน
ประจำวันเกิด
อ่า
เพลิงไม่
นะเฉพาะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่ง
คะแนน
โยม
สาม
ตอน
นะ
ห้าประคองสาม
นี้ทีม
เออ
เป็น
อ่า
บางยา
ไหล
อนุสรณ์
หลวงพ่อโสธร
แพรกทำไปได้หนึ่ง
หนึ่ง
ก็จะ
ต่อ
สาม
สี่
ชุดจะหมด
สาม
เจ็ด
ซะก่อนโยม
เวลาผ่านไปแปดนาที
ต่อชุดจะหมดซะ
ตะกอนหนึ่งสี่เจ็ด
เพราะ
ก่อน
อ่า
ฉะนั้น
อ่าเรามาจับจอง
หนึ่งสี่เจ็ดเอาละ
เมื่อเสร็จแล้วก็จะตั้งอนุ
อ่า
ว่า
ได้มากราบไหว้มาบูชา
แล้วเขาไว้โยม
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อ่าต้อยเพชรเกษมเอาละ
มาขอพรองค์ที่หลวงพ่อ อาจารย์โต หลวงพ่อแช่มและหลวงพ่อที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน
ยูทูบเบอร์ เออมานี่ไอ้ยาสมัยน้องชมพู่ไปไลฟ์สดกันมาว่ะเออ
ที่เป็นโครงการที่เรานั้น ได้ตั้งเอาไว้ได้ทำไว้ เพื่อที่จะได้
จับต่อกันไว้ก่อน
ต้อยยันหน้าโอ้โห
นำคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ
ร้ายจริงไอ้ห่านี่ไอ้ผิวป่ะไอ้ผิวป่ะเออ
ได้มีโอกาสมากราบหลวงพ่อได้มีโอกาสมาขอพรหลวงพ่อได้มีโอกาสมา
ว่านี่ศิษย์เอกโทษประยุทธ์ครับ
หนึ่งร้อยบาท
เพื่อประกอบคุณงาม
ศิษย์เอกประยุทธ์ครับ
อ่า
ความด
แน่
มาโสธร
ี
แล้วลาย
เอาวันพุธ
เป็นการยืนยันว่า
ฮึบมาสิบสองคะแนน
ขอโชคดีสาธ
มาเลยุ
สร้างคุณงามความดีไว้
สาม
โชคดี
อย่างหลวงพ่อพระพุทธยาภรณ์พระโสภาสโตนั้น
ไหลครั้งสุดท้ายเกรงแล้วเตรียมท่าอื่นต่อไป อ่ากระโดดนี้
ยังมีคณะศิษยาสานุศิษย์
อ่ากระโดดดีด้วย
คะแนนตอนนี้หนึ่งห้าเก้า
มารับเลยจ้า
เออ
เวลาผ่านไปเก้านาที
เอาละเว้ยเท่าไร
ว่า
เกิด
วัด
เท่า
วันไหน
แท่นจะ
กัน
เออ
ผู้ช่วย
เต็มที่ไม่แน่แล้วเมอ
บางหญ้าแพรก
พร้อมด้วยคณะพระสงฆ์ในวัด
จากจังหวัดสมุทรสาคร
ต่างตั้งอกตั้งใจที่จะสร้าง
ไหลแล้ว
รูปเหมือนรูปนี้
โชคดีจ้า
โดยเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน
ดูกันต่อไป
อ่า
เป็นเจ้าภาพ
ครับ
สาธุโชคดีจ้า
สร้างหลวงพ่อด้วย
ยังไม่เข้าหกตั้งไว้ก่อน
ไม่เพียงแต่ให้คณะพระสงฆ์
เล่นไม่ได้จับเลยเล่นไม่ได้จับเลย
สร้างอย่างเดียว ญาติโยมก็ร่วมเป็นเจ้าภาพได้
มาหน่อย ไปครับไป
ไม่มีทองคำไม่มีเงิน
ไปไป
ไม่น่าโทรมาเลยหา
นาคเงินทองนาคไม่เป็นไร
อาญาโยม
ทางวัดจัด
เออเรา
กำลังเดินทาง
ทองแท่ง
ก็นึกว่าใคร
มาก็ด
ไว้ให้
โทรีมา
อ่าหรือ
น้อง
ทองแท่ง
จะกลับก็
พรโทร
ที่มา
ดี
มาบอก
จารึกชื่อนามสกุล
อ่า
ช่าง
ท่านก็ได้
เร่
กิจไม่อยู่
เข้ามาที่วัดป่าลอยฟ้้า
ครอบครัวท่านก็ได
ลายเรียกว่า
เมื่อถึงวันที่
ของเราสักก่อนโยมนะ
จะได้ทำการหล่อ
เออ
หรือจะไปกราบ
เออ
ก็จะ
นมัสการหลวงพ่อ
โทรมาจน
ได้นำทองแท่ง
อยู่หน้าก่อน
ได้บอกว่าไม่จะโทรหาพระเอกโทรผิด
นี้ไปให้ท่านนั้นได้เข้าเตา
เอาคนละเล็ก
เออ
หล่อ
คนละน้อยโยม
อันนี้พรพร
ใช้ความร้อน
เออ
เออคน
หลอมทองแท่ง
เล็กคนละ
เออ
นี้ให้เป็น
น้อย
โลกใบที่เก้าฮึบเอ
น้ำทอง เพื่อที่จะได้หล่อ
อเข้ามา
ขอต่อแบงค์
หลวงพ่อ
เร็วลุย
ต่อบุญก่อนโยมนะก่อนจะกลับ
อ่า
ได้หล่อหลวง
โยมนะ
โทรหาพระเอกใช่ไหมคะไม่ใช่นั่นใครว่าน้องพร
พ่อนะ หล่อหลวงพ่อ
ขอให้หนูๆน้อง
หล่อให้
โทรมาเนี่ย
เรียนเก่งนะลูก
ตั้งไว้เออ
เออ
ไม่ใช่รูป
ฮึบ
เป็น
หล่อรูปไม่หล่อไม่ทำ
ศีรษะเรียบ
เป็นคนในคน
ร้อยสวยจริงๆอ่าเอาเลยโดดแล้วลงมันว่าเอา
เอาบางท่านอยากจะได้ไปบูชาที่บ้านทำอย่างไร
ฮึบ อ่า
ตอนนี้ก็เปิดโอกาส
โอ้โห
ตอนนี้บางหญ้าแพรกทำคะแนนได้
ให้ท่านนั้นได้
เออ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
จอง
ว่านึกถึงเอ่ย
คะแนน
รูปหมดรูปเหมือนที่ห้า
เลยชื่อ แต่ยัง
กติกา
นิ้วนำไป
ไง
กีฬาไทยแปร
นะ
บูชา
สาม
เฮ้ยทางหลังมา
เปิดโอกาสท่าน
เวลา
ใช่
จอง
ผ่าน
แน่นอน
รูปเหมือน
ไปสิบ
ทาง
ห้า
นาที
หลังรถไฟ
นิ้วที่นำไปให้บูชาที่บ้าน
เสือสีนวลเฮ้ยอ่านี่คือเสือสีนวล
พร้อมทั้งกรอบตู้กระจกด้วย
นะ เฮ้ยไป เรียบ เรียบ
อาเชิญเลยครับ
แต่ องค์พระ
อาญาโยมที่กำลังเดินทางมาก็ดี
และตู้กระจกด้วย
ไอ้บัตรไปไหนวะบัตร
อ่า หรือจะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่ออยู่หน้าซะก่อน
ประดิษฐานหลวงพ่ออยู่ในตู้กระจก ฝุ่นไม่จับ
เออ
เออ
หรือว่าโยม
ทำความสะอาดง่าย
ที่กำลังเดินทางกลับ
ประกาศ
มองไปทาง
ก็
ประกาศ
ตู้เลย
ตอนนี้บัตรยังงงอยู่
เอาใครใครเห็นบิลลี่
ห้านิ้วนะห้า
ม
เออ
นิ้ว
เรียกเลยยกมือเลยบิลลี่
าต่อแบงค์ต่อบุญ
กำลังงงข้างหลังสิบห้า
ห้านิ้ว
วัดป่าลอยฟ้
คะแนนเหลือสอง
ห้านิ้วเนี่ยสวย
า
อ่าสิบสองนาทีครึ่ง
มากและเหมือนด้วย
ประกาศคนหาย
เอาละเว้ยจะสอง
ของธรรมดา
ครับบิลลี่หายไป
ร้อยแล้ว
แดงก็ต่อมาได้โยมนะ
แล้ว
จะสองร้อยแล้วจะ
คือรูปเหมือนนั้นเรามองกันหลาย
จะต่อมาก
สอง
ลักษณะ
ต่อน้อย
ร้อยแล้วสิบห้าคะแนนสอง
เนื่องจากมันเป็น
ตามศรัทธา
ร้อยแล้ว
รูปสามมิติ
โยม
เอาละมาแล้วเริ่มรัวแล้วเริ่มรัวเริ่มรัวแล้ว
มันไม่เหมือนรูปถ่ายรูปวาดรูปเขียน
บิลลี่ไปไหนบิลลี่
ที่มันมองเห็นมิติเดียวคือด้านหน้า แต่ว่ารูปหล่อเนี่ยมันเป็นสามมิติคือมองได้รอบองค์
คนขายบัตรหายไปแล้ว
มองด้านหน้ามองด้านข้างมองด้านห
ไอ้บิลลี่อยู่ไหนเนี่ยบิล
เวลาทำการ
โน่นอยู่นี่
นั้นจะเอา
แข่งขันผ่านไป
เลยว่าเขา
เป๊ะๆ
สิบสอง
เปิดตัว
บางทีมัน
นาที
นิดนึง
อาจจะเป็นไปไม่ได้
คะแนน
เออไปขายตรงโน้น
สองศูนย์หนึ่ง
เพราะว่าหล่อรูปเหมือน
อยู่
เทศบาลบางหญ้าแพรก
ก็คือขอให้เหมือนก็พอ
เออ
นะ
ไหลแล้วสิบสองคะแนนหนึ่ง
ขอให้เหมือนก็พอเพราะฉะนั้นห้านิ้วนี่สวยงาม
อ่า ไหลเป๊ะ
หรือว่าท่านต้องการจะนำไปแขวนคอก็องค์เล็ก
วันนี้มันยังไง แมวป่วยไง
อาเชิญจ้าเชิญจ้า
ๆเป็นเหมือนพระกริ่ง แต่เราไม่ใส่กริ่งจะเป็นพระองค์กลาง
ไอ้ยาต้องใจของขาดด้วยเออฮึ
กำลังศรัทธามาก็ดีคุณหนูน้อง
อันนี้ก็ได้ หรือว่าท่านใดอยากได้เหรียญเสมา
มึงจะไปขายใครตรงนู้นนะ ขายต้อยอ่ะ
เหรียญ
ต้อย
เออ
เสมาเนี่ยเราก็ทำเป็นเหรียญ
อะไรนอกนู่น
เออ
เสมารูปครึ่งองค์ องค์หลวงพ่อก็ใหญ่หน่อย เพื่อเห็นชัดเด่นชัด
ไอ้อะ
ก็มีทั้งเหรียญทองคำ
เออ
เหรียญเงิน
จะไปออกไลฟ์สดเลย
เหรียญเงินหน้ากากทองคำเหรียญเงินลงยาวเหรียญทองแดง
ดาว เออเรียบร้อยไหม
อันนี้แล้วแต่ศรัทธาว่า
นี่
ต้องการเหรียญแบบไหน
โค้งหลัง
นี่ ฮึบไหล
ใครอยากสะสมเป็นเหรียญทองค
อ่านี่ไง
หน้าเท้าเบอร์
สี่คะแนนเมื่อ
ำน้ำหนัก
เจ็ดอีกสาม
สาแดง
ประมาณหนึ่ง
คะแนน
เออ
บาท
เอาละโยนได้สวย
ทองหนึ่งบาทราคาตอนนี้
หมายเลขเจ็ดเอาพ่อ
สาม
คะแนน
จ๋า
หมื่น
ตอนนี้
ลูก
สี่
สอง
จ๋า
สามหมื่นสาม
หนึ่งหก
ลูกจ๋าสี่คะแนน
ศีรษะอีกสิบคะแนน
อ่า
แต่นำมาขึ้นรูปหล่อเป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งบาท
อ่า เอาศีรษะ
สอง
พ่อจ๋า
วัด
สองหก
แกมาเดี๋ยวลูก
ใหม่ให้บูชาให้บูชาองค์ละ
ทำไปทำไป
จัดการ
อา
ทำไปทำให้
เอง
ญาติโยม
เยอะๆ
เก้า
ที่
พ่อจ๋า
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือ
อ่า
พ่อจ๋า
สี่หมื่น
มากราบนมัสการหลวงพ่อศิริราช
ลูกจัดการเองอ่า
เรียกว่าถูก
ยังไม่ได้
สีเหลือง
ที่สุด
ต่อแบงค์ต่อบุญก็เชิญนะโยม
เออ
ของบรรดาเหรียญเกจิอาจารย์ทั้ง
นะ แล้วแต่กำลังศรัทธา
ฮึบ
หลาย
เออจะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่
อ่า
ปกติ
แล้วแต่
นี่คุณ
เหรียญหนึ่งจะ
ศรัทธาโยม
ลูก
ไม่ต่ำกว่าหก
นี่คุณ
เออ
หมื่น
พ่อ
ก่อนกลับบ้าน
ฮึบ
เหรียญทองคำ
หรือว่า
เออเข้า
ตั้งแต่ที่หลวงพ่อ
มหรสพ
มาโอ้
ที่ทำเนี่ยไม่
เออ
สดโค้งหลัง
ต่ำเหรียญละ
ภายในวัดศาลาแดงของเราเราจะปี
เรียบร้อย
นะวัด
โอ้สดโค้ง
เออ
ต่างๆที่ออก
หลังเรียบ
พ่อแล้วแต่ศรัทธาโยม
มาเนี่ย ต้องมียี่สิบออกไปวัด
ร้อยสิบห้าคะแนนหมายหนึ่งสุดยอดครับอ่านี่นักกีฬาประเภทกอเออ
ไม่ต่ำกว่าหกหมื่น แต่วัดเรา เรียกว่า ไม่ต้องการตรงนี้กำไรเพียงแต่ว่าให้ท่านนั้นได้นำไปบูชา
ประเภทสอง อีกสิบห้าหน้านิดเดียวเฮ้
เหรียญทองคำเหรียญละสี่หมื่นบาท
ย นี่ ของสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งไทย
เอาเป็นว่า
อาเชิญจ้า
อ่า
เก็บทองคำไว้
ถือ บึก
ราคาก็
หลานสาว
ศีรษะ
พุ่งอยู่ตลอด
มาติดแบงค์
เรียบร้อย
เวลา
ยี่สิบบาท
ไหลไม่ถึงว่า
สา
ฮึบ
การ
ธุ
เรียบ
เก็บพระทองคำเนี่ย
มาแล้ว
ขอโชคดีลูกนะ
ราคาจะขึ้นอยู่ตลอด
ลูกมา
เออหลานชายยี่สิบบาทน่าชื่นใจ
เวลาราคาทอง สมัยก่อนราคาทองเนี่ยคนที่เก็บพระสมัยก่อนเก็บพระทองคำ
อ่ะ เข้าไปนมัสการหลวงพ่อศิลาก่อนลูก
เออแต่ก็ได้เลยมา
ตอน ที่ทองคำบาทละหกพันเนี่ยโอ้โหตอนนั้นกำไรบาน
เอาละขออีกหน่อยจะสามร้อยแล้ว
ใครเก็บพระหลวงปู่โต๊ะปู่คำตอนนั้นเหรียญละไม่กี่หมื่นนะ
สองร้อยกว่าแล้วสิบห้านาทีแล้วเวลากำลังดี
ตอนนี้เหรียญเป็นล้าน
เวลาแปดร้อยอ้าวเร็วอ่าตอนนี้เวลายังอยู่มา
นอกจากจะ พุ่งตามราคาทองคำแล้วก็พุ่งตามกระแสนิยมด้วย
แปดร้อยนะจ๊ะเออข้างหลังจ้าสิบห้าเต็มด้วยหมายเลขสอง
นั้นเหรียญทองคำในตอนนี้ยอดจองอยู่ที่สิบเหรียญขึ้นแล้วนะสิบกว่าเหรียญแล้ว
เออเอา ไหลแดง
ก็จะทำแค่ตามจำนวนสั่งจอง
หือ หน้าเท้า
สั่งจองแล้วก็ชำระเงินไว้ด้วยนะ
หือ บึ้งโค้งหลังเรียบ
เพราะว่าต้องเอาเงินไปซื้อทอง
มา เอาเลยนิดเดียวนิดเดียว
ต้องเอาเงินไปซื้อทอง
หือศีรษะมาแล้ว
เพราะฉะนั้นทองที่ซื้อมาหล่อเนี่ยไม่ใช่ซื้อเศษทอง
เอ อ แต่ประคองไหลศีรษะมาเลยโอ้นี่ตัวเจ้าเลย
ซื้อทองแท่ง ซื้อทองแท่งเอาไปให้ช่างเขา ไป
เออติดแล้วบางแพทย์
ไปตีเป็นแผ่นเพื่อที่จะพับเป็นพระเท่านั้น
เรียบร้อยสีเหลืองแดงเขียว หน้าหมด
ไม่ได้ไปซื้อเศษทองมาหล่อพระนะ
เออศีรษะมา
ไปซื้อทองแท่งจากร้านทอง
ประคองไว้ ศีรษะไม่เข้าเอาให้ดีมามามา
แล้วเอามาให้ช่างเขาหลอม
ว่า
แล้วก็ตีเป็นแผ่นเพื่อที่จะมาก็เป็น
สิบหกนาที อ่าศีรษะเอา
เวลาผ่านไปสิบหกนาที
หลวงพ่อ
จะนั่นจ๋ามาแล้ว
จวบขนาด
คะแนน สองห้าหก
จ้า
แหวนหลวงพ่อจวบไม่ใหญ่
เอาเลย
ทีม
ไป
นะ
เทศบาลบางหญ้าแพรก
อา โยม
น้อง
จากจังหวัด
ญาติโยม
เหลือง
สมุทรสาคร
ที่
มาแล้วจ้า
บ้านเรา
ยังรับกล่องทาแบงค์
โอ้ อะไร วะ
อ่า
เวลายังเหลืออีกเยอะ
เออ
สองบาทลอยฟ้า
เอาเหลืองมาแล้วโอ้อะไร
เออ
ให้สร้างกัน
วะชนอีกแล้ว
ของวัดตลาแดงก็
ก่อน
อ่า
เชิญนะโยมนะ
วันนี้งาน
เอาแค่หลัก
อ่าแล้วแต่ศรัทธา
หลด มาบกมือ
เออ
หรือถ้าใคร
เอา
จะ
ไม่มี
โบก
แบงค์เล็กแบงค์ใหญ่
ศรัทธาว่า
มา
ก็แล้วแต่ศรัทธาโยม
เหรียญทองคำ
ถือไป
นะ
เหรียญหนึ่งสี่
เออ
นอนเรียบร้อย
หมื่น อาจจะหนักไปก็เอา
อ่า
ถ้า
เอาละ
เหรียญเงินหน้ากาก
หนึ่งร้อยบาทก็มอบสอง
จับระวัง
ทองคำ
ก่อน
ลื่นเท่านั้น
ก็คือตัวเหรียญนั้นเป็นเงินส่วนรูปหลวงพ่อเป็นทองคำ
อ่าถ้ามีสายไฟเหยียบสายไฟลื่นล้มมาแล้วลบศีรษะดูคะแนนเหลือเจ็ด
เหรียญเงินหน้ากากทองคำก็เหรียญละ
ศีรษะหมายเลขเจ็ดครั้งที่สองครั้งที่สอง
สี่เก้าเก้าเก้าเหรียญละห้าพัน
อ่าเต็มไปเลยเต็มไปเลย
แล้วเหรียญที่สวยเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญเหรียญเงินลงยา
ไหลจะหนัก ถื อ มาแล้วเอาใหม่เลยได้ดี
เหรียญเงินเนี่ยเป็นเนื้อเงินแล้วก็ไปลงยา
อ่าแข็งใจเว้ย
ไปลงยาเหรียญนี้ก็สวย
ว่า เอาละเจ็ดร้อยขึ้นมีโอกาสเลยคะแนนเก่านี้
ใครนำไปเลี่ยมทองคอนี่สวยทีเดียว แล้วก็ต่อมาก็เป็นเหรียญเงินปกติแล้วก็เหรียญทองแดง
อ่าคะแนนจากเจ็ดร้อยขึ้นมีโอกาส ถือปากเก้าร้อยไม่ดู
ติดต่อสั่งจองได้
อ่า
อ่า
เพื่อที่จะไม่พลาด
ถือปากอ่าสิบห้า
เชิญ
ส่วนเหรียญ
คะแนน
จ้า
ทองแดงไม่เป็นไรเพราะเราทำทองแดงพลาด
สิบห้าคะแนนหมายเลขหนึ่ง
เพราะ
ครั้งที่สองโกศลเทวทองเรียบ
ต่อแม่ต่อบุญไว้จ้า เออ
โอกาสหน้าจะทำบุญอะไรก็จะได้มีเหรียญหลวงพ่อจวบ
ร้อย ถือ ว่า มาชิงกันออกงาน
แจก